ปีใหม่ค่ะ เพื่อนๆ และ FC ที่น่ารักทุกคน วันนี้วันดีต้อนรับปีใหม่ 2569 ขอให้ทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรง อายุมั่นขวัญยืน ตลอดปลอดภัย ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บนะคะ มาเบิ่งค่ะพี่น้อง อีสานบ้านเฮา กลับจากกรุงเทพฯ ว่าซ่านั่น กลับจากกรุงเทพฯ เด้นั่น ขาวบ่พี่น้อง อันนี้กลับจากกรุงเทพฯ นะคะ มาแต่เกาหลีใช่ไหมคะ เออ มาจากเกาหลี ดูหน้าตาเป็นตาเกาหลีอยู่ สวยไหมคะ อันนี้คุณหมอนะคะ อันนี้หมอเด้อค่ะเด้อ อันนี้ส่งกัน อันนี้คุณหมอ อ๋อ โอ้ แม่น เป็นผู้จัดการแล้ว ลืมไป ขอโทษ ผู้จัดการของหมอแล้ว ของทุกคนแล้ว เป็นผู้จัดการ อันนี้ก็เป็นอิหยังก็อีหล่ะ ฮะ โอ้ เงินติดล้อ ขายประกัน สนใจติดต่อได้นะคะ อิหยังเหรอ
ประกันรถทุกอย่างเลย
ประกันรถทุกอย่างนี่ คือสิได้โบนัสหลายเนาะอีหล่ะ ได้หลายเด้เนาะ ต่อเดือนใดได้ สงกรานต์หรือตรุษจีน ไม่ได้ละติโบนัส แต่เก่าได้ปีใหม่เห็นบ่ นี่ กินแบบบ้านๆ ค่ะ อันนี้ลูกหลานคนจีนพุ้นเด้นี่ คือบ่ จีนแก้วพุ้นเด้นี่ นี่เนาะ คือบ่คะ ถือว่าก็มีแต่ผู้โอเคอยู่ อันนี้อีสานแท้ดอก สองคนนี่นั่งอยู่นี่บ่ได้ไปไสมาไส อยู่แต่บ้านเนอะ อยู่แต่บ้านนี่บ่ได้ไปในเมืองในนานำเขาเจ้าดอกนี่ นี่ กินแบบบ้านๆ ค่ะ กินกันไก่ค่ะพี่น้อง กันไก่กับตำ ตำหยัง ตำป่าติ ตำป่า ตำป่าก็ตำอยู่ในบ้านอยู่ บ่ได้ไปตำอยู่ป่าเด้
โอ้ บ่มีผัวนี่หรอกนะ หมดละ
ข้าวไผคือได้ อัน ข้าวอีกุ้งบ่เนี่ย
อันนี้ค่ะ
จักไปเอามาหยัง อันก็หลายเต็มอยู่ กินก็บ่หมด ข้าวเหนียวพร้อม
อันจะมันว่าจะไปตำตำ
ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกการกดไลค์กดเลิฟ ขอบคุณทุกกำลังใจ คลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ
ผ่านไป